สวัสดีจ้าคองซูนิ
สวัสดีจ้าคองซูนิ
สวัสดีจ้าอีฟ มีมี่จัง ตั้งแต่ปิดเทอมก็ไม่ได้เจอกันเลยนะจ๊ะ
ใช่ใช่พวกเราก็คิดถึงคองซูนิก็เลยชวนกันมาหาที่บ้านนะจ๊ะ
ว้าว ดีจังเลยจ้า ว่าแต่พวกเธอทานอะไรกันมาหรือยังจ๊ะ
ยังเลย
ฉันก็ยังไม่ได้กินเลยจ้า ดีเลย ถ้าอย่างนั้นพวกเรามาทำกับข้าวกินด้วยกันดีไหมจ๊ะ ฉันน่ะปลูกผักเอาไว้เยอะแยะเลย
ว้าวจริงเหรอไหนไหนไหนมีผักอะไรบ้างอะ
นี่ไงละจ๊ะ ผักของฉัน
ว้าวมีผักเยอะแยะเลย
ว่าแต่พวกเราจะทำเมนูอะไรทานกันดีละจ๊ะ ตอนนี้ที่บ้านของคองซูนิเหลือแต่ไข่กับผักนะจ๊ะ เพราะว่าคุณแม่ยังไม่ได้ไปซื้อของเพิ่มเลย
เอ๊ะมีแต่ไข่อย่างนั้นเหรอ
คิดออกแล้ว งั้นพวกเรามาทำไข่เจียวพิซซ่ากันเถอะ ว้า
ว้า
ว
ว
แต่ก่อนอื่นพวกเราต้องมาช่วยกันเก็บผักก่อนนะ
ได้เลยจ้า
ได้เลยจ้า อันแรกของซูนีก็จะเก็บหัวไชเท้าก่อนนะจ๊ะ ฮึบ ฮึบ
ต่อไปมีมี่จังก็จะเก็บแครอทนะฮึบ
ต่อไปอีฟก็จะเก็บแตงกวานะจ๊ะ ฮึบ
ได้แล้วจ้าผักของพวกเรา
ได้แล้วจ้าผักของพวกเรา เสร็จแล้วก็มาล้างผักกันเลยจ้า
มาเดี๋ยวมีมี่จังช่วยล้างเอง
นี่ ตอนนี้ผักของเราก็สะอาดแล้วนะจ๊ะ ต่อไปก็นำไปหั่นกันเลย เริ่มจากแครอท
ตามด้วยมะเขือม่วงจ้า
แล้วก็มะเขือเทศนะจ๊ะ
แล้วก็บรอกโคลีจ้า
เสร็จแล้วเราก็มาเตรียมไข่กันเลยจ้า หยิบออกมาเลย ตอกไข่ลงไป คนๆๆเลย ปรุงรสด้วยเกลือ ผงปรุงร แล้วก็ซอสพริกจ้า แล้วก็คนให้เข้ากันเลย เปิดแก๊ส ใส่น้ำมันลงไป จากนั้นก็เทไข่ลงไปเลยจ้า เสร็จแล้วก็พลิกไข่เพื่อกลับด้านนะจ๊ะ เอาล่ะ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนของการโรยหน้าไข่เจียวพิซซ่าของเราแล้วนะจ๊ะ
เย้เย้เย้งั้นมีมี่จังขอทำก่อนนะ <laughs> อันแรกมีมี่จังก็จะใส่เบคอน ตามด้วยมะเขือเทศ แล้วก็มะเขือม่วง แล้วก็ปลาหมึกจ้า แล้วก็บรอกโคลีใส่หอมหัวใหญ่ แล้วก็แครอทนะจ๊ะ เย้ เรียบร้อยแล้ว ไข่เจียวพิซซ่าของฉัน
งั้นต่อไปก็ตาอีบ้างนะจ๊ะ ใส่ไส้กรอก ตามด้วยสับปะรดจ้า แล้วก็หมูสับ แล้วก็ปลาหมึกจ้า พอสุกแล้วเราก็มาตักใส่จานกันเลยจ้า เอาล่ะ ต่อไปก็ตาของซูนี่ทำบ้างแล้วนะ พอไข่เริ่มสุก เราก็พลิกด้านเลยจ้า ต่อไปก็มาโรยท็อปปิ้งแต่งหน้าพิซซ่าของเรากันเลย ใส่มะเขือเทศ ตามด้วยสับปะรดจ้า แล้วก็ปลาหมึก ตามด้วยหมูสับ แล้วก็บรอกโคลีจ้า ตามด้วยแครอท พอสุกแล้วก็ตักขึ้นมาเลยจ้า นี่ เสร็จแล้วจ้า ไข่เจียวพิซซ่าของพวกเรา
ว้า
ว้าว
ว
เอาล่ะ ต่อไปคองซูนิก็จะมาทำเครื่องดื่มอร่อยๆให้กับเพื่อนๆด้วยนะจ๊ะ ไปเริ่มกันเลย ใส่พีชลงไป ตามด้วยน้ำแข็ง เสร็จแล้วก็ปั่นเลยจ้า ว้าว เสร็จแล้ว นี่จ้า สมูทตี้พีช จากนั้นก็มาตักท็อปปิ้งกันเลย ก็จะเป็นเยลลี่พีชนะจ๊ะ จากนั้นก็เทสมูทตี้ลงไปเลย ตามด้วยป๊อปคอร์นรสสตรอเบอรี่พีชจ้า แล้วก็ปิดฝา ได้แล้วจ้า เครื่องดื่มอร่อยๆของพวกเรา
ว้า
ว้าว
ว
เสร็จแล้วก็ตัดให้เป็นชิ้นแบบนี้เลย
แซ่บหลาย สุดยอดไปเลย
โอ้โห พิซซ่าไข่เจียวของอีฟ อร่อยเข้ากันมากเลยละจ้า ว้าว ของคองซุนนี้ก็อร่อยไม่แพ้กันเลยล่ะ
อิ่มจังเลยเนอะพวกเรา
ใช่ใช่
<laughs>
<laughs>
อย่าลืมกดติดตามช่อง Fairy Doll TV ของพี่นุ้ยด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากพวกเราค่ะ